มาแล้วจ้า มาเอาด่านอะไรเอาเอาเอาด่านอะไร
เนี่ย ที่ติ๊กเนี่ยเจอไหมที่ติ๊กวิโรสตรีทอะ
โอ้เล่นไม่ได้มันเล่นไม่ได้อะ
เอามึงติ๊กแล้วมึงเล่นด่านไหนได้
เอาด่านนี้ด่านนี้ด่านนี้
ด่านเฮียนี้อีกแล้วแบนชีเนี่ย
ไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอะไรไหมดูก่อนโอเคไป
เวลาผมโชว์แล้ว มาแล้วครับผมเอาไหนของวะ
ใจเย็นดิกูโหลดอยู่
โอ้โหของพี่เยอะจังวะ
เออ
ยี่เคเต็มสล็อต ไปบ้านไม้นี่อีกแล้ว
เอ้ยมึงเปิดประตูทำไมของยังไม่ได้เอามาเลย
เอาเหรอไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
เออมันจับเวลาแล้ว
เราไม่หวั่นหรอก
นั่นน่ะ
เอาทิ้งเอาทิ้งทิ้ง
โอ้
เอาของมาเซตไว้ก่อนลืมเซตของ
<laughs>
<laughs> วัยรุ่นใจร้อนเนี่ย เอาอะไรอีกไหม ผมว่างอีกสองสล็อต
อ่านี่นี่เอาดอทดอทเอาดอทไปสองเครื่องเลยอ่า
มันช่วยมันทำอะไรได้เนี่ย
มันไว้จับวิญญาณไงถ้าเกิดมันมีวิญญาณวิ่ง
วางต้องกระแพงใช่ปะ
ไม่อันนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเครื่องสีเขียวๆอ่ะจำได้ไหม
ไม่รู้ลืมแล้วจำมาเถอะ
เอาไฟเปิดอยู่นี่ไฟไม่ได้ดับนี่เล่นแบบลืมลืมปรับระดับมาเล่นแบบง่ายเนี่ย
อันนี้ง่ายเหรอ
วเออวอร์มก่อนแล้วกันไม่เป็นไร
เกวอร์มไรนะเดี๋ยวรอบนี้ ผมต้องไป
ห้องไหนที่ต่ำเอาห้องที่ต่ำกว่าเก้าอ่ะ เดี๋ยวพี่ขึ้นชั้นบน
ผมเช็คชั้นล่างเอง เอ้ยอะไรอันนี้อะไรเนี่ยทำไมมันหนึ่งจุดแปดเองอ่ะใช่แน่แน่
เอ้ยก็ก็ใช่ก็ใช่ใช่งั้นอ่ะมึงดูว่ามันซัดของมันซัดอะไรไหม
เอาเอาเปลี่ยนแล้วอ่ะเปลี่ยนเป็นสิบหกเอาเอาแล้วก็เป็นสาม อ๋อ
ดูสิว่ามันโยนของทิ้งมันอะไรไหม
อ๋อ เฮ้ยใช่ใช่มันโยนมันโยนอะไรเนี่ย
เออเออเออแต่แต่แต่งั้นตรงนี้แหละตรงนี้แหละไม่ต้องหาแล้ว
เนี่ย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  กิ้งกุลุกกุลุกเลยกิ้งกุลุกกุลุกเลย
เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละมาเอาของมาไปเอาของมา
เออฮ่าฮ่า ผีกากาก เราเอานั่นไปคุยกับผีดีป่ะ
ยัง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 มาเซตของให้เสร็จก่อน มันปาของใหญ่เลยว่ะ
เออมันโหดไงมันโวยวายไงเรามาบุกบ้านมัน ตั้งอันนี้ไว้ดีกว่า เฮ้ย เอา เอา เก็บ วางไงวะ นี่ตั้งไว้เลย
ในเครื่องดอทนั้นอยู่ไหน
วางไว้แล้วอ่ะอยู่ในในบ้านอ่ะ
ไอ้ห่ามึงติดกำแพงไว้ทำไมเนี่ย
เฮ้ยเจอรอยมือตรงประตู เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงประตูเนี่ยพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูตรงนี้เนี่ยส่องส่องไฟตรงนี้ดิ
รอยมือตรง เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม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 
เออเห็นแล้วต้องถ่ายรูป
หนึ่งอันนี้คืออะไร
เดี๋ยวถ่ายเองเดี๋ยวถ่ายเอง
อ๋ออันนี้เครื่อง อันนี้เครื่องไอ้นี่ อ๋อตรงนี้ดีกว่า
Can you hear me? What do you want? Where are you? Ghost ได้มึงได้ยินไหม
ใช่เหรอมันพูดเหรอ
ไอ้สัตว์ เออ มึงได้ยินไหมไอ้สัตว์อุ้ย
ใช่เหรอวะ แล้วเรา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 ต้องอะไรเนี่ยเราต้อง
ตอนนี้เดี๋ยวใจเย็นเรามีสองหลักฐานแล้วคือมันคุยมันคุยกับไอ้นี่มันคุยกับมีรอยนิ้วมือเซตออกมาก่อนเซตออกมาก่อนมาตั้งหลักก่อนน้อง
ครับเทเทแป้งหน่อยไหมเอาเทล่อเอ้ยมีรอยตีน
เออกูถ่ายแล้วมึงใจเย็น
เหรอ โถ่
มึงได้ยินไหมว่าได้เต็มหูเลยออกก่อนออกก่อนออกก่อนไปเอาอาวุธป้องกันตัวเราก่อน
อืม
มึงติ๊กเลยตอนเนี้ย ติ๊กอ่า Ghost Writing
แล้วพี่เดินกับที่ทำไมเนี่ย
อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ปิงออก Spirit Box
เกอร์ปิน
Spirit Box
อืม
เราต้องให้มันล่าเราแล้ว
แล้ว ดี โอ ที มันคืออะไรอะ ดี โอ ที เอส อะ
ดี โอ ที เนี่ยนี่ ดี โอ ที เอส ก็นี่ไงไอ้เครื่องเขียวๆที่มึงตั้งเห็นไหม
อ๋อ
มึงตั้งไว้ที่พื้นตั้งที่มันสว่างอยู่ที่พื้นเห็นไหมถ้าเกิดมันถ้าเกิดวิญญาณถ้าเกิดมีถ้าเกิดติ๊กอ่ะมันต้องมีวิญญาณวิ่งผ่านนี่มันไม่มีเว้ยมึงดูมันเงียบเลยตอนนี้เอาธูปกับไฟแช็กไป
อืมอืม ถูก ไปเช็ค
ไปเราต้องเข้าไปสู้กับมันแล้ว เดี๋ยวนะแอบที่เดียวกันปะล่ะ
เออก็ดีนะ
สมมติสมสมมติถ้ามันฮันใช่ไหมมันจะต้องมาจากในห้องนั้นปุ๊บ เราวิ่งออกมาปุ๊บนี่เราวิ่งเข้านี่เลยไหม ปลอดภัยไหมวะอ้าวกูจะแอบกูจะแอบตรงนี้นะ
ได้เหรอตรงเนี้ยนะ
เออได้เชื่อกูดิ
มันมันดูไม่ปลอดภัยเลยวะ
ปลอดภัยเซตเซตนี่ถ้ามึงอยากให้มันฮัน
ทำไมอ่ะ
มึงทิ้งไฟฉายมึงทิ้งไฟฉาย มึงทิ้งไฟฉายมึงทิ้งไฟฉาย
เอา
เออแล้วมึงหยิบกระจกนั้นมานะกระจกข้างหลังนั้นเห็นไหม
เฮ้ย
ดูเลย
ดูไงดูไงดูไงอ่ะ
ดูเลย คลิกดูดูให้กระจกแตกแล้วมึงมาแอบที่กูนะ
อาจารย์เอ๋ตัวเองไหนวะ
ดูให้กระจกแตกเลย มันอยู่ห้องนั้นใช่ไหมมึงดูว่ามันอยู่ห้องที่เราวางถูกของถูกไหม
ใช่
ไอ้เท็ดมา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 เร็ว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 มาแอบปิดไฟฉายปิดไฟ
ไอ้ห่าเอ้ย
เท็ด นั่งนะ มันเดินอยู่
มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงตีน ได้เดี๋ยวแอบหลังกล่องแค่เนี้ย
เออได้
ผีไม่โง่จัดอะ ไปแล้วใช่ไหม เฮ้ยมันมันยังเดินมันอยู่ได้ยินได้ยินเสียงเดินอยู่
มึงคิดว่าไปยังอ่ะ เออเดินอยู่มันเดินอยู่ นี่แหละคือวิธีแอบแต่มึงอย่าลืมปิดไฟฉายเด็ดขาดเลย
ไปแล้วมั้ง
ส่วนมากคนที่ตายเพราะลืมปิดไฟฉายไปแล้ว ทีเนี้ยเราแอบเหมือนเดิมเดี๋ยวรอให้มันหันนะเราวิ่งมาแอบที่เดิมเลยนะโอเคไหม
แล้วดูอ่ะมันมันเขียนสมุดหรือยังอ่ะ
ไม่เขียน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 เซตเขียน
เห็นหรอเออว่ะ
เออหลักหลักหลักฐานครบแล้วแต่ว่าแต่ว่าเราต้องทำ quest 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 หลัก Ghost Writing โอเค อย่าอย่าพึ่งนะเราต้องรอให้มันทันไอ้เซตไม้กางเขนไปแล้ว
แล้วไงต่อเราเราเราไปไงเนี่ยเราเอาไงต่อ
กล้องถ่ายรูปอยู่ไหนหากล้องถ่ายรูปทีกูจะถ่ายรูปไม้กางเขน
ผมไม่ได้เอามาด้วยผมเพิ่งทิ้งไป
อ่านี่
นี่ไงกล้องเนี่ยเจอแล้วเนี่ยตรงหน้าประตูเนี่ย
เดี๋ยวแล้วได้แล้วได้แล้ว
แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว
รอรอมันหันทีนี้รอมันหันไม่ต้องทำอะไรมาก quest น่าจะเสร็จไปสองแล้ว เดี๋ยวรอมันหันแล้วแล้วให้มันหัน เฮ้ยเฮ้ยมันหันแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปเดินมาแล้ว
ไอ้เซตจะพึ่ง เซตมึงกลับมาที่กูมึงอย่ากลัว
กลัวดิกลัวดิ
กลับมา เซตกลับมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไงต่อ
เดี๋ยวมันออกมาแล้วจุดทูบจุดทูบนี้จุดทูบนี้จุดทูบนี้
ฮะ
จุดทูบนี้ จุดทูบแอบแอบแอบจุดทูบ
เฮ้ยไม่หลบไปได้วะ มามายังมายัง
มันเดินอยู่มันเดินอยู่
นั่นนะข้างหูเลยข้างหูเลยขวาเลย
นิ่งไว้นิ่งไว้
เดินนานจังวะไปแล้วมั้ง
หยุดแล้ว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 
โอ้โห ไปไปโหวตอะไรโหวตอะไรต่อทีเนี้ย
มันต้องโหวตแล้วมันครบหมดแล้ว quest เอ้ยเหลืออันนี้อันนี้คือมัน
แล้วสมุดไง
ฮะ
สมุดด้วยพี่โหวตสมุดยัง
ก็ก็นั่นไงสมุดแล้วนั่นน่ะมึงได้ชื่อผีแล้วนะเห็นไหม poltergeist น่ะ
เอาหนึ่งผมเขียนก่อน โอ้อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง quest อันบนมันคืออะไรวะเรายังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอแปลภาษาก่อน
ว้าว โอเค
Have member your team waiting give event คืออะไรวะ
Two thousand years later.
มีสมาชิกในทีมของคุณเป็นสักขีพยานในการเห็นผีเอาเมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นอะ
ไอ้สัสมึงเห็นเห็นแล้ว
แล้วพี่เห็นยัง
เอาไม่เอาไม่
งั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคนเดียวก็ได้งั้นอะ
ไม่มีทูบมีทูบมึงมึงต้องเห็นกับกูมันต้องเห็นด้วยกันเออนี่เออนี่เครื่องป้องกันผีเราเหลืออันสุดท้ายแล้วนะไป
เอาเหรอเห็นพร้อมกันเลยเหรอ แล้วแล้วเทียนเอาไว้ทำอะไรอะ
เทียนมันเอาไว้ให้ผีเป่า
แม่งเอ้ยผีมีแรงเป่าด้วย
มึงไม่ต้องกลัวปราบได้ที่เรามีทูบเนี่ยมันไม่มันฆ่าเราไม่ได้เว้ย มึงเข้าใจปะ
แบบมันจะมองหน้าเราเฉยๆเหรอ
เออมันจะเดินผ่านเราไปเลยมันจะฆ่าเราไม่ได้ถ้าเราจุดธูปเนี้ยแต่มึงอย่าเพิ่งจุดมันมันหันแล้วมันหันแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนอะไหนอะ
ถอยถอยถอยมาหน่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 อย
ไหน
ถอยมาหน่อยให้มันเดินออกมามึงรอดูหน้าประตูรอดูหน้าประตู
เฮ้ย มาแล้ว
ไอ้กดกดกดไอ้กดแอบที่เดิมแอบแอบที่เดิม
มาแล้ว มาแล้วไป
ปิดไฟฉายปิดไฟฉาย
ผมไม่มีผมไม่มี
ปิดไฟฉายค่ะ เห็นแล้วใช่ไหม
เนี่ยนี่แหละเห็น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 
โอเค นี่แหละเครื่องป้องกันผีชั้นดี
ใช่ ไปแล้ว
ยัง
ไหนวะ
กูได้ยินเสียงมันอยู่เลยเนี่ยฮูฮูฮูอยู่นั้น
อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
<laughs> เห็นลูกตาเห็นลูกตาพี่อะ
มันเดินอยู่ไหมวะ
แม่ง แม่งมองทะลุตัวพี่เห็นเห็นทั้งฟันเห็นลูกตาด้วย
ไปเส้นไปมันไปแล้ว
ไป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  เรียบร้อยภารกิจเรา ปิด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 
เอ้าไหนอะ
เอาช่างมาเถอะ
ไม่เห็นเสร็จเลย
ผมปิดไปแล้ว ผมเห็นแล้วเป็นตัวเป็นตนตัวผู้ชายด้วยไปจบต่อต่อไปเล่นแบบ
ก็เห็นผีก็เออ
hard ต่อไปเล่นแบบแบบยากเลย
เออกูเล่นกูจะเล่นแบบยากอยู่แล้วกูไม่ได้ตั้งใจจะเล่นแบบง่ายกูลืมปรับ
เฮ้ยถูกว่ะถูกว่ะ
มันถูกอยู่แล้วหลักฐานครบขนาดนี้
easy bro easy bro อุ้ยได้ได้อุ้ยเปิดล็อกด่านนะพี่เปิดด่านใหม่ ไป go go let's go แบบเอาปรับปรับปรับไปนั่นยังอ่ะ
ปรับแล้วปรับแล้ว nightmare แล้วนะมึงดูระดับนะเห็นไหมคูณสี่อ่ะ
โอเคตะลุยเลย
มึงอย่าเพิ่งเปิดประตูนะ
โอเคเซตของก่อนเซตของก่อน
อันเนี้ยคือมันสามารถล่าเราได้ทุกเวลาเลยอันเนี้ย
อือหือ พังเลยเนี่ยหน้าทำไมไม่เอาตังค์ไปซื้อมาในจอเนี่ย
อ่าใช้ไม้กางเขนใช้ motion sensor แล้วก็ใช้ธูปโอเค ครบแล้ว motion sensor เกลือเอาไปก้อนเดียวพอแล้วก็มึงเอาไม้กางเขนไป
มาโอเคแล้วก็อะไรอีกอ่ะ อันนี้เครื่องจับความร้อน
ไม้กางเขนเออเครื่องจับความร้อนนั้นเอาไปหลังสุดก็ได้ไฟฉาย
บ้านหลังไหนหลังนี้นะ
หลังนี้
เรียบร้อย
โอเค
เหลืออะไรอีก
ก็น่าน่าจะหมดแล้ว
ผมเปิดเลยนะ
เปิดเลย
เปิดก่อนได้ปูด พระเจ้า ความเงียบ
เฮ้ยไม่ต้องหาแล้วกูเจอกระจก
เออเอาดิเอาดิ ห้องอะไรมีชั้นหนังสือด้วย
เออมันอยู่ห้องอะไรวะดูแค่นี้พอไอสัตว์เดี๋ยวกระจกแตกมันหัน นั่นแหละมันอยู่ห้องนั้นแหละห้องที่มีชั้นหนังสือ นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นชั้นหนังสือไม้นี่ มีห้องใต้ดินด้วย
ไม่ต้องไปหรอกใต้ดินไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละตรงนี้แหละเซฟกูว่า
แต่ห้องมันน่ากลัวจัดอะ
นี่แหละเซฟ
ตรงไหน
เนี่ย เนี่ยศูนย์จุดหกแล้วเนี่ยไอ้ห่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยนะ
เนี่ยเออเนี่ยตรงนี้แหละ
เนาะเหลือเครื่องนี้ด้วย
ทำไมไม่เปิดไฟวะกูถามจริง
เดี๋ยวมันไม่หลอนเนี่ย
ไอ้ห่าเซตมันทันแล้วไอ้เซตมันทันแล้วมันเอากูแล้ว
เฮ้ย <laughs> พี่ <laughs> ผมผมอยู่ข้างนอก
ไอ้เซตกูกำลังจะตาย
เป็นไงพี่
ยังยัง
เอาอะไรอีกอะ
ไอ้ห่ากูกำลังจะเปิดไฟ เฮ้ยไอ้เซนช่วยกูด้วยเซนช่วยกูด้วย
พี่พี่ออกมาดิ
ไอ้ห่าเซตมึง
เมื่อกี้
เข้ามามึงเข้ามา
เมื่อกี้เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว
ไอ้ห่า
อะไรอีกวะ
กูหัวหดคนหัวลุกหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย กูร้อนหมดแล้วเนี่ย
ด้วยพี่ มันมาแล้วมึงวิ่งดิวะ อ้าวอ้าวเปิดประตูดิ ปึ๊บ
Hello, motherfucker.
หากูทำไม
อะไรพี่ทำอะไรอยู่เนี่ย พี่ตายปะ
มึงวิ่งมึงวิ่งมาหากูทำไม
พี่กระโดดเหรอ
กูมึงวิ่งมันพาหากูกูแอบอยู่มันไม่เห็นกู
แล้วพี่ตายปะเมื่อกี้
ตายดิตายเพราะมึงเลยมันฆ่าพร้อมกันได้เลย
เอาดี
เออมึงอะวิ่งพามันวิ่งมาหากู กูบอกแล้วมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะ
เออ เออ
มึงทีหลังมึงเล่นแบบระดับนี้นะมึงหาที่แอบของมึงไว้ก่อนเลยที่แอบในใจมึงอะ
ไอ้ห่าเอ้ยเอาไว้เอาไว้อืมไปต่อ
โอเคไหม ไอ้สัตว์กูเห็นแล้วมึงวิ่งไปหน้าบ้านกูกำลังจะบอกมึงเลยอย่าวิ่งมานี่นะกูก็สงสารมึงเออแต่เผื่อมึงวิ่งมารอดไอ้สัตว์รอดที่อะไรผีเดินตามหลังมาวนโซฟามาหากู
ต่อเลยต่อเลย
คือเอาอย่างแรกก่อนนะอย่างแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นผีประเภทอะไรโอเคไหม
อืม
ภารกิจอะค่อยทำมึงไปเอาไอ้นี่มาทำไม
ว่างมือมันว่างไง ไป
โอเค อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ อุณหภูมิเครื่องวัดอุณหภูมิไฟฉายพร้อมยัง
พร้อมพร้อม
ไปดิ ไอสัตว์ที่เมื่อกี้อะคือเราหาผีเร็วนะเว้ยเพราะว่าเราได้กระจกช่วยไว้ไงรอบเนี้ยคือแม่งถ้าหานานนี่คือแย่นะ เอ้ยมึงดูที่แอบมึงไว้ด้วยกูเจอที่แอบกูแล้ว
ผมไปดูห้องใต้ดินกัน
กูแอบในโรงรถ
ห้องใต้ดินมันมีผีได้ไหมเนี่ย
มีมีเกิดบ่อยด้วย เปิดไฟด้วยเวลาไปห้องไหนแล้วอะ
มันมีกี่ชั้นนะบ้านเนี้ย
มีแค่นี้แหละ
บ้านชั้นเดียวเนี่ย
เออ ลงรถกูไม่ได้ดูอุณหภูมิเมื่อกี้กูแค่วิ่งเดินเข้ามาหาที่แอบมึงมีที่แอบของมึงไว้แล้วใช่ไหมนี่กูแอบตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน
กูแอบใน
อุ้ย
เฮ้ยไอเซ็ตกระดูกเก็บดิ
ไม่ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปก่อนแล้วเก็บเออถ่ายรูปก่อนแล้วเก็บ
ในกล้องอ่ะ
อยู่อยู่หน้าบ้าน เฮ้ยมันปาของ
ใส่กระดูกอะ โอเคจะกระเดว เก็บกระดูก
กูได้ยินเสียงมันปาของเฮ้ย กูว่ามันใกล้จะหันแล้วเซตมึงเชื่อกูไหม
เชื่อก็ได้
ใครเปิดประตูเมื่อกี้มึงเปิดประตูเหรอ
ผมไม่ได้เปิดผมไม่ได้เปิด
ไอ้ห่าเซตไอ้เซตกูรู้แล้วกูรู้แล้ว เซตตรงนี้เลย
อะ ตรงไหนอะ พี่เปิดเหรอ ใครเปิดประตูอะ พี่
เออ
ใครเปิด
กูไม่ได้เปิด
มันเดินอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่กูกูกู
อ่ะแล้วมันไปไหนล่ะ
เดินออกมาเลยมันอยู่นั้นแล้ว
โอ้โหตก
เมื่อกี้ตรงเนี้ยอุณหภูมิเหลือสาม
เอ้ยมาอีกแล้ว
ไอ้เซต กูกูกูเจอมันตรงนี้เซต
เออเออ อะไรวะ นี่อะไรเนี่ยรูปอะไรเนี่ยรูปตกอ่ะเนี่ยเฮ้ยรูปขยับได้
ไหน
อ๋อมันกำลังเล่นรถแข่งอยู่ใช้ใช้รูปใช้รูปภาพเป็นรถแข่ง เนี่ย พี่มาดูของผมนี่เนี่ย เอ้ยเปิดประตูเฉย อ๋อจะเข้าไปข้างในนี้มันจะเอารูปเข้าไปเล่นข้างในนี้ เนี่ยพี่มาดูเดี๋ยว
มันอยู่ตรงนี้อ่ะกูว่ามันอยู่ตรงนี้แหละงั้นอ่ะ
เราจะเข้ามาเราจะเข้าไปในนี้แสดงว่าห้องนี้แหละ
นี่แหละตรงนี้แหละเซตตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอ้โห
เซตมันหันหรือเปล่า
ไม่รู้ทำไมปิด
ยัง
ทำไมผมปิดประตูไม่ได้มันเกิดจากอะไร
เกิดจากมึงโลก
อ่ะประตูนี้มันฝืดๆว่ะต้องเอาน้ำมันมาหยอดไหมเนี่ย
ไอ้เซตมันหันแล้วเซต
อ้าว ตายอีกแล้ว แม่งตายไม่พักเลย
เอ้า
อะไรพี่ก็ตายเหรอ
ตาย
<laughs> ดูท่าตายดิแม่ง ว่าแล้วทำไมปิดประตูไม่ได้อ๋อมันติดผีนี่เองไอ้รูปภาพนี้ก็ยังขยับอยู่เลยเนี่ย มา ด่าอะไร
ด่านแรกเลยด่านแรกเลยด่านแรกเลย
โอเค หาด่านที่มันง่ายหน่อย
ไม่จริงๆอ่ะ <coughs> คือเกมอ่ะมันเล่นสี่คนถูกไหมถ้าเกิดเรามีสี่คนอ่ะมันก็จะเล่นมันขึ้นเข้าใจไหม
อืม
นี่สองคนแม่งกว่าจะหาห้องเจอผีมันเอาแล้วอ่ะ พร้อมยัง
ไป โก้
เดี๋ยววิ่งไปเปิดไฟก่อน
เอ้ยลืมเอาที่วัดอุณหภูมิ
<laughs> เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันโยนของอยู่ด้านซ้ายมืออะ
ได้ยินได้ยิน
เข้าไปดูดิ แม่งแล้วเครื่องเปิดไฟอยู่ใต้ดิน
แล้วเอ้ยเจอกระดูก
ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วเก็บ
สิบเอ็ดองศา อี เอ็ม เอส อันนี้ห้องน้ำนี่แปดองศาเอาลบไปอีกแล้ว เฮ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้ว เก้ามันใช่ไหมวะมันมันยังดูเหมือนเยอะเลยอะ
ในตู้นี้แอบไม่ได้เลยนะมีกล่องอยู่
เอากล้องมาถ่ายรูปนั่นก่อน
อ่าเอากล้องมาถ่ายรูปกระดูกก่อนนะแหละ ในตู้นี้แอบไม่ได้เลยสักตู้ไอ้เซตมีกล่องอยู่หมดเลย
อืมนี่เนี่ยตรงหน้าบ้านเนี่ย
เปิดเลยมีไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
อืมมีกล่องอยู่หมดเลย
งานยาวแล้ว มาเก็บของอะไรเยอะจังวะ ถ่ายรูป โอเค นี่ใครเปิดน้ำอ่ะ
เอ้ยใครเปิดน้ำ
ผมไม่ได้เปิดผมไม่ได้เปิดห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำที่ผมเข้ามาแปดองศาเนี่ย
ห้องไหนห้องไหน นั่นแหละห้องนั้นแหละงั้นแหละห้องนั้นแหละเซต
ปิดไงอ่ะปิดไงอ่ะ อ๋อ
ไม่ต้องปิดหรอกเปิดไว้เลยเดี๋ยวน้ำมันดำ
น้ำดำคืออะไร
ได้ถ่ายรูปไงมันถ้าผีเดินผ่านน้ำมันจะสีดำ
เฮ้ยเจอกระจกว่ะ
กระจกส่องผีปะ
ไม่มันเป็นกระจกสี่เหลี่ยมอ่ะ
ไม่ใช่ห้องนั้นแหละเซตไม่ต้องอะไรแล้วเซตของเลยห้องนี้แหละกูมั่นใจ
อืมผมว่างั้นแหละ อืมเฮ้ยเจอเจอ
เฮ้ยมี fingerprint ลายนิ้วมือถ่ายรูปถ่ายรูป
แป๊บนึงนะทิ้งแป้งก่อน โอ้โหวางปุ๊บแม่งเหยียบปั๊บเลย
อืม
มีมีหมดแล้วตรงนี้ตอนตอนนี้มีทั้งรอยตีนรอยนิ้วมือ
รอยตีนมันไม่นับรอยตีนมันไม่นับ
โอเค เป็น pro player แล้วอ่ะ ไอ้สมุดเหลือสมุดเอาสมุดไปวางกัน ลองเราจะเป็น pro player กันแล้วเนี่ยพี่
Fingerprint fingerprint stick fingerprint แล้วก็กลับไปในอ่าแล้วเรากลับไปในรถก่อน
อืม fingerprint เอ้ยไม่ใช่
กลับไปในรถ
fingerprint อ่า
หยิบธูปหยิบธูปกับไฟแช็กมาแล้วกลับมาในรถ
อะไรอ่ะ
มาดิมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม โอ้โหแม่งมันสว่างเกินในเซ็ต
เราไปปิดไฟเหรอ
เออปิดไฟหน่อย
เดี๋ยวผมไปปิดให้ผมไปปิดให้
เอาธูปเอาธูปเข้าไปด้วยนะ
ถือมาอยู่ถือมาอยู่ไม่ต้องห่วง
เออถ้ามันมาก็จุดแล้วก็ไปแอบห้องไหนสักห้องนึง
อย่าเป็นห่วงฉันอย่าเป็นห่วงฉัน
คือคือมึงอย่าเพิ่งรีบจุดนะมึงเข้าใจไหมให้มึงเห็นมึงให้มึงเห็นมันก่อนว่ามันมาทางไหนแล้วค่อยจุดแล้ววิ่ง ปิดไฟหน่อย
ปิดแล้วปิดแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาไอ้เครื่องสีเขียวที่สีเขียวที่ติดกับกล้องออกด้วย
เฮ้ยไอ อะอะไรนะ เอาเอาเอา
เอาไอ้เครื่องสีเขียว สีเขียวสีเขียวที่มึงติดไว้ข้างฝาผนังเอาออกด้วย
นั่นนึงไอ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 เครื่องนั้นมันดังว่ะพี่
โอเค อี เอ็ม เอฟ เหรอ
เออ
ขึ้นกี่ขีด
แป๊บนึงผมหาไม่เจออ๋อเห็นแล้วสองขีดสองขีดสองขีด
มึงอย่าไปอยู่ในนั้นเดี๋ยวมันหักเออเดี๋ยวมันหักคอมึง
สองขีดสองขีด เฮ้ยไฟไฟมันมันไฟมันกระพริบแล้วเอาไงเดีย
ใจเย็นใจเย็น
ไฟผมผมปิดไฟพอยังเนี่ยพอยัง
ไม่มี พอแล้วพอแล้วไม่มีหลักฐานอะไรเลยเซตมีแค่ลายนิ้วมือตอนเนี้ยไม่มีไม่มีกูดูแล้วไม่มี
โชว์ไป
เอ้ยยังไม่ได้คุยกับมันเลยนี่
เออผมว่าจะคุยอยู่แต่แม่ง อันนี้หวาดระแวงเกินไป
มันมันเปิดเครื่องไอ้นั่นว่ะเซต เอา
เฮ้ย เสียงอะไรพูดวะ ฮัลโหล
เปิดปิดวิทยุก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งปิดวิทยุก่อน
มันพูดในไหนอ่ะ
นี่มันวิทยุมันมาเปิด อ่ะ
โอ้
คุยกับมันเลย
ฮัลโหลผี
มันเดินมันเดินอย่างมันเซ็ต
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล everybody
ไอ้เซตมึงจะหนีไปไหนมึงเตรียมทางหนียังเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ขอเอาลงลงใต้ดินแล้วกัน
อย่าลงอย่าลงทางมันยาว
ฮัลโหล มันน่ากลัวเกินไปเหรอ
อืมทางมันเฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยพี่
เซตเซตมันหันปะเนี่ย มึงมีไฟฉายไหม
พี่อยู่ไหนอะ ไม่มีอะ
เนี่ยกูเห็นมึงอยู่เนี่ยเปิดเปิดไฟฉายดิ
อืม ผมไม่มีไฟฉาย
เดี๋ยวเวลามันหันกูจะวิ่งมาที่นี่นะ
อืมอืม
เนี่ยกูจะมาแอบตรงเนี้ยเนี่ย
โอเค
โอเคไหมมึงก็แอบตรงนั้นเออตรงนั้นแหละไป
อืม อืม โอเค
รู้เรื่องเอาเอา spirit box มาเดี๋ยวพี่คุยเอง
อืม
มันไม่ตอบมึงคุยฮัลโหลหาหิวอะไร
<laughs>
ไปกูไม่มีไฟฉายนะกูบอกก่อน
โลหะอยู่ไปโชว์
ไอ้เซตกูไม่มีไฟฉายแล้วกูมองไม่เห็นทางมึงเดินนำดิ
ไม่พี่มัน มันต้องไปคนเดียวมันถึงจะไอ้นี่ผีมันถึงจะออกมา
แล้วกูมองไม่เห็นทางกูเดินไปไง อ้าวเร็วมึงมาส่องไฟให้กู
ผมไม่มีไฟเหมือนกัน อ่ะถือไฟแช็กก็ได้เอา
เอา เปิดดิเปิดก่อนเปิดก่อนเนี่ยกูบอกแล้วเห็นไหมเราต้องเอาไฟฉายมาตั้งไว้ที่พื้น <coughs> Ghost ถ้าจะดอก Ghost What do you want
เอา
ทางอะไรล่ะ
มาแล้วพี่มันมาแล้ว พี่เข้ามายังพี่เข้ามายัง
ยังยังไม่มายังไม่มายังไม่มามันหลอกมึงมันแกล้งมึง
อ๋อมันกวนตีน
อืม
ได้ได้เล่นเลยมึง
Ghost Ghost shut the door Where are you
Come on baby come on baby
Ghost
yeah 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 what's up what's up bro
Bro give me a sign กูไปแล้ว
ผมตายอีกแล้วว่ะ
มึงตายเหรอ
เอาไอ้ห่าเออ
ตาย กระจอกว่ะกระจอก
ลืมไปว่ามี
มึงดูอี เอ็ม เอฟ ดิดูเครื่องอี
ลืม
เอ็ม เอฟ ดูเครื่องอี
ลืมไปว่ามีทูบ
เอ็ม เอฟดิว่าขึ้นเท่าไหร่ ดูดูอี
โอ้ย
เอ็ม เอฟ ดิขึ้นเท่าไหร่ดู อี เอ็ม เอฟ ให้กูดิ
นี่กำลังดูเนี่ย ไหนมันมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เท่าไหร่ ขึ้นดีเสียง
สามสามพี่สามสี่สี่ตอนนี้สี่
ดูดูดูมันเดินกลับไปแล้วดู
เออสี่สี่ ใช่สี่เอง
สี่เองเหรอ
ไม่ใช่มันโยนรูปทิ้งอยู่เนี่ย ไม่ใช่สี่เอง
มันชอบปลาของใช่ไหม
สี่สี่ หายไปแล้ว
เฟสมีธูปอยู่ในมือยังจะตายอีกกระจอกยิบหาย
โอ้ยตายอีกแล้ว <laughs> ลืมโกรธแล้วทีนี้แม่งก็ทิ้งธูปลงเฉยเลยกำลังจะพอเราจะเปลี่ยนของอ่ะ โอ้ยหัวโล้นตายเลยว่ะ โอ้แม่งได้ยี่สิบบาทไอ้หาแม่งตาย พอไปแล้วเจอกัน
ครับเจอกัน